ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อผมได้โจทย์ดังนี้แล้ว ผมจึงเริ่มไถมือถือไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะค้นหาโพสต์ขายนาฬิกาที่เป็น Rolex จนผมได้ไปเจอนาฬิกา Rolex เรือนหนึ่งนะครับ เป็นนาฬิกาวินเทจ Reference 6694 นะครับ เป็น Rolex Oyster ผมจึงเข้าไปสอบถามนะครับ ทักแชทเขาเข้าไปเพื่อที่จะขอแลกเปลี่ยนนาฬิกากับทางผู้ขายนะครับ ซึ่งหลังจากการพูดคุยต่อรองกันแล้วเนี่ย ก็ได้ข้อสรุปว่าโอเคตกลงนะครับ แลกกันโดยที่ผมเนี่ยจะส่งนาฬิกาของผมไปก่อน พอของถึงเขาแล้วอ่ะเขาก็จะส่งนาฬิกาของเขากลับมานะครับ โดยการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เสียเงินส่วนต่างอะไรสักบาทเดียวนะครับ จะมีเสียก็มีค่าส่งพัสดุ ผมใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ ก็ได้รับของ เมื่อได้รับเจ้านาฬิกาเรือนนี้มานะครับ ผมก็ใส่ใช้งานประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ผมก็รู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้มันยังไม่ใช่นะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คงจะเป็นช่องขยายวันที่หรือว่าไซคอบนี่แหละ คือมันดูเกะกะสายตานะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ มันดูแก่ แล้วก็เวลาใช้งานจริงเนี่ย การปรับตั้งวันที่นะครับ มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ถ้าเราปล่อยนาฬิกาทิ้งไว้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เอามาขึ้นลานหลายๆวันเนี่ย พอมันหยุดเดินแล้วการที่จะมาหมุนตั้งวันที่ให้มันตรงกับวันปัจจุบันเนี่ย มันต้องหมุนให้ครบรอบ 24 ชั่วโมงนะครับ กว่าที่วันที่มันจะเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้หลายๆวันแล้วมาหมุนเนี่ย หมุนมือหงิกกันเลย อีกอย่างหนึ่งคือเรือนนี้ชุดเข็มกับชุด marker มันเป็นสีทองนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบสีทองเท่าไหร่ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยกันนะครับว่าแล้วมึงไปแลกมาทำไมวะ คำตอบก็คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่พอหลังจากนั้นน่ะผมก็เริ่มกลับมาตั้งสตินะครับ เริ่มคิดใหม่ทำใหม่ ในโจทย์เดิมนี่แหละ พยายามหารุ่นที่มันตอบโจทย์มากที่สุด จนไปเจอนะครับ Rolex Reference 6426 โดยสเปคของเจ้าเรือนนี้ก็จะคล้ายๆกับเจ้าเรือน 6694 นี่แหละครับ คือหน้าปัดเท่ากัน 34 มิลลิเมตร เป็นเครื่องไขลานเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ 6426 เนี่ยมันไม่มีวันที่ ก็ดูเรียบๆนะครับ แล้วก็ชุดเข็มกับชุด marker เนี่ยก็เป็นสีเงิน เมื่อตกลงปรงใจว่าจะเอาเรือนนี้แล้วเนี่ย ผมก็ใช้วิธีเดิมนะครับ ก็คือทักเข้าไปหาเขานั่นแหละ พอหลังจากพูดคุยต่อรองกันแล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ต้องส่งนาฬิกาของผมเนี่ยไปให้เขาก่อน พอถึงมือเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งนาฬิกาของเขากลับมา ครั้งนี้ผมก็แลกโดยที่ไม่เสียเงินอีกแล้วนะครับ ไม่มีส่วนต่างอะไร เพราะว่าเลนส์ราคามันเท่าๆกันนะครับ พอๆกัน เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ และอยากที่จะแลกเปลี่ยนนาฬิกาแบบผมดูบ้างเนี่ย ผมก็อยากจะให้ข้อสังเกตหรือว่าจะเรียกว่าเป็นคำเตือนก็ได้นะครับ คือก่อนที่เราจะทำการแลกเปลี่ยนเนี่ย เราควรเช็คร้านเช็คคนขายให้ดีนะครับ การทำแบบนี้มันก็เสี่ยงที่จะโดนโกงในระดับหนึ่งนะครับ คือก่อนที่ผมจะทำการแลกเปลี่ยนเนี่ย ผมเช็คคนขายเช็คร้าน เช็คว่าเขามีตัวตนจริงไหมเช็คเครดิตอะไรต่างๆนะครับเช็คแล้วเช็คอีกเพื่อความมั่นใจนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าจะแลกเปลี่ยนกันแบบเนี้ยผมแนะนำว่าให้เป็นวิธีการนัดเจอดีที่สุดเพราะว่าเราจะได้เห็นของด้วยเห็นตัวเขาด้วยนะครับเป็นการแบบยื่นหมูยื่นแมวที่ผมทำแบบนี้ก็เสี่ยงมากนะครับแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในภารกิจนะครับโชคดีที่ไม่โดนโกงหรือว่าไม่ไปเจอคนขายที่เป็นมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ตั้งแต่ที่ผมได้เรือนนี้มานะครับคอนเซปต์ของผมก็คือใส่แล้วคนต้องทักนะครับปรากฏว่าทักจริงๆครับแต่คือคนทักเป็นเสียงเดียวกันว่าไปแลกมาทำไมนะครับเรือนเก่าสวยกว่าเยอะนะครับเอาจริงๆผมก็แอบเสียดาย omega อยู่เหมือนกันนะครับผมก็ยังแอบเข้าไปส่องโพสต์ที่ร้านเขาประกาศขายเจ้า Reduce ของผมเนี่ยอยู่เป็นประจำนะครับเหมือนเข้าไปส่องเฟซแฟนเก่ายังไงอย่างนั้นสำหรับเจ้า Rolex 6426 เรือนนี้ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะอยู่กับผมไปอีกนานกี่ปีนะครับแต่ว่าถ้าผมจะเปลี่ยนหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเจ้าเรือนนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟัง